คือว่าผมมาเกี่ยวข้าว บังเอิญขับรถมาก็เลยเก็บได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่ง ก็เลยไม่รู้จะไปตามหาเจ้าของที่ไหนครับผม ก็เลยกะว่า จะรอเขาโทรมาหาครับผม ถ้าเขาไม่โทรมา ก็เลยต้องประกาศในช่อง YouTube ครับผม ตอนนี้ก็นั่งรออยู่ครับผม เลยบังเอิญขับรถมา ก็เลยเก็บได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งครับผม ก็เลยแต่ก่อนก็คิดอยู่ว่าทำยังไงจะติดต่อเจ้าของเขาได้ครับผม และตอนนี้ก็เลยเจ้าของเขาโทรมาพอดีครับผม ก็เลย จึงบอกให้เจ้าของเขามารับคืนครับผม เห็นเขาบอกว่าอยู่บ้านตรอบ บ้านตรอบ ตำบลโชคนาสามครับผม ครับผม นี่เป็นเครื่องนี้ครับผม นี่ครับ เป็นเครื่องนี้แหละครับนะ ผมก็เลยเก็บเอาไว้ครับผม แต่ไม่ได้เอาไว้เองนะครับ คือเราให้เจ้าของเขาโทรมาครับผม เพราะว่าผมไม่รู้ว่าเป็นโทรศัพท์ของใครครับผม ก็เลยจึงได้รอเจ้าของเขาโทรมาบอกครับผม ตอนนี้เขาก็ได้โทรมาบอกแล้วครับ เขาบอกว่าอยู่บ้านตรอบครับผม บ้านตรอบ ตำบลโชคนาสามครับผม และก็กำลังจะรอให้เจ้าของเขามาเอาคืนครับผม ดูครับ เครื่องก็ใหญ่อยู่ครับผม แต่บังเอิญสงสัยเจ้าของเขาจะมาดูนาครับผม ก็เลยทำโทรศัพท์ตกครับผม ก็คงประมาณนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังรอเจ้าของเขา มาเอาคืนครับผม คือได้ติดต่อกัน และก็ รู้ว่าเป็น ของคนบ้านไหนก็เลย ผมก็เลยติดต่อให้เขามารับเอาคืนครับผม เพราะว่าตอนนี้ผมจะเอาไปให้ก็เอาไปไม่ได้ครับผมเพราะว่า ผมมีสิ่งของต้องดูครับผม เพราะซื้อ มาเลี้ยงพวก ที่มาเกี่ยวข้าวครับผม ก็เลยไม่มีใครอยู่เฝ้าครับผมก็เลยต้อง โทรบอกให้ เจ้าของเขา มารับเอาเองครับผม ถ้ายังไงก็ต้อง กราบขออภัยนะครับที่เอา ไปส่งเจ้าของไม่ได้ครับผม เพราะว่าทางนี้ไม่มีใครดูแลแทนครับผม ตอนนี้เจ้าของก็คงกำลังเดินทางมาครับผม วันนี้มาเกี่ยวข้าวครับผมก็เลย บังเอิญมาเจอพอดีครับผม ผมก็คิดอยู่ในใจว่า ถ้าผมไม่เก็บให้เขา ถ้าคนอื่นเก็บได้ไม่รู้เขาจะ ให้เจ้าของคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม ผมก็เลยต้อง กลับรถไปเก็บคืนครับผมแต่ก่อนก็ขับผ่านมาแล้วแต่รู้สึกว่า เหมือนได้ยินเสียงครับผมก็เลย ว่าเสียงอะไรมันอยู่ตรงไหน ผมก็เลยรอ ขับรถช้าๆฟังดูว่า เสียงมันเสียงโทรศัพท์พอ จอดรถเดินไปดูก็โทรศัพท์จริงๆครับผม ผมก็เลยจึงได้เก็บเอา มาไว้ก่อนครับผม ก็เลย ต้องนั่งรอเจ้าของก็โทรมาหาครับผม แต่ก่อนก็คิดว่าจะมีใครโทรมา หรือเปล่าถ้าไม่โทรมาผมก็ไม่รู้จะเอาไปให้ใครครับผม แต่ก็โชคดีนะที่อยู่ๆเจ้าของเขาก็โทรมาผมก็เลยสอบถาม เขาก็เลยบอกว่าอยู่บ้านตรอบ ผมก็โอเคก็ดีใจที่เจ้าของได้รับคืนครับผม นู่นรถเกี่ยวข้าวก็กำลัง เกี่ยวข้าวมาจากฝั่งทางนู้นก็ผมมองไม่เห็นเลยครับ อยู่ประมาณเกือบกิโลหนึ่งครับผม เขาก็เลยให้ผมมารออยู่ฝั่งนี้ พอผมมารอฝั่งนี้ก็เลยบังเอิญมาเจอโทรศัพท์พอดี ก็ถือว่าโชคดีของเจ้าของโทรศัพท์นะครับ ตอนนี้ก็รอรถอยู่จน เกี่ยวยังไม่เสร็จครับผม อ๋อ
หน้าเราจะเรื่องโทรศัพท์
ครับมันครับได้ดีครับ บาท
อ๋อ คุณเราไม่
ครับ
เรียกละ
เพื่อตามฟลาวะนู่นนั่นก็จะได้รถมา
โอ้เมน ในสงสัยខ្ញុំលក់ចេញស្នេះខ្ញុំទុកក្រោយបោក
บาน
តែកជីរត់ទៅហ្នឹងគឺតាវ៉ែនតានៅ
ลมที่จ
វ៉ែនតា នៅជាប់ទៅលដល់តពូ
ริงมันถ้านำมันจ่อรือเฮ้ยมัน
អូ
แต่บังเอิญ
ចាขอบคุณច្រើនណាចា
ครับผมครับ
พอดีข้อมูลវាច្រើននោះដែលខ្ញុំ គាត់ ជួយណា
อ๋อบาน บาน
ข้อมูลเยอะเลยเนี่ย អូឯងគឺច្រូតខ្ញុំឯងគាត់ច្រូតខ្ញុំ
บานมันโจรสเรนี่ไม่ได้
នោះហើយ
บานនោះហើយបាទ
នេះច្រូតហើយ
ច្រូតនោះពងច្រូតមកពីនោះបាទ
អូ នេះមកចុះទៅមកเลย
បាទចុះមកពីខាងមកនំមុនបាទនេះក៏เลยតกันมา
ចាขอบคุณច្រើនណា
បាទขอบคุณครับ